สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับผมวันนี้จะตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สาม ปีมะโรงงูใหญ่ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับสามารถกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับมีค่าครูนะครับอยู่ที่ห้าเก้าเก้านะครับผมห้าร้อยเก้าสิบเก้าใครสนใจ คนที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชมอยู่สามารถโอนเงินจองคิว เอาไว้ที่ inbox ของ ทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชมไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคนะครับดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็น สี ส้มนะครับผมสีที่ดึงดูดในเรื่องของ ความรักจะเป็นสีเขียวสีที่ดึงดูดในเรื่องของการงานจะเป็นสีชมพูนะครับ สีที่อุปถัมภ์ดวงเสริมดวงก็คือสีส้มเหมือนกันนะครับ สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีฟ้านะครับผมเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลขหนึ่งเลขห้าเลขสี่เลขสามเลข เก้าและเลขเจ็ดนะครับผม สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้คลิปของอาจารย์ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ สาธุนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ได้ไพ่แปดดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะมักจะมีอุปสรรคและปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาต้องใจเย็นๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับได้เงินมาก็ต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายนะครับวันนี้เงินจะติดๆขัดๆนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ระวังอาการปวดกระดูกนะครับปวดหลังเนาะ นะครับความรักคนโสดวันนี้นะฮะคุณยังไม่อยากเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับเหมือนกับยังปิดใจอยู่คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะต้อง ค่อยๆนิ่งๆนะครับพูดคุยกันไปเรื่อยๆกันก่อนแล้วกันนะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับไหว้พระปางถวายเนตรเพื่อเป็นการคลี่คลายดวงชะตาของตัวคุณเองนะครับนะท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The Death นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นให้ระวังการเปลี่ยนแปลงการทะเลาะและความขัดแย้งนะครับปัญหาในเรื่องของงานนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะได้เงินมาเก็บไว้ก่อนเลยอย่าเพิ่งลงทุนนะครับนะการลงทุนยังเสี่ยงอยู่นะครับ สุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ดูเหนื่อยหน่อยกับปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆนะครับความรักคนโสดให้ระวังความขัดแย้งการทะเลาะกันมีปากเสียง คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังปัญหานะครับ ความรักที่จะมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญเยอะๆนะครับ คลี่คลายจากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะครับผม โอเคท่านที่เกิดในวัน อังคารนะครับ วันนี้ได้ไพ่ Strength เป็นไพ่แห่งความแข็งแกร่งนะครับนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้ รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่าตัวคุณเองนั้นจะต้องลุยต้องสู้กันก่อนนะครับนะ ขอความช่วยเหลืออย่างเดียวนั้นมักจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะครับวันนี้เนาะสุขภาพนะครับมักจะต้องออกกำลังกายกันบ่อยๆนะครับในวันนี้ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณเป็นคนเก่งและมีเสน่ห์นะครับมักจะมีคนมาชอบเยอะแต่ก็ยังชอบอยู่เป็นโสดนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะครับมักจะแก้ได้ด้วยความอ่อนโยนนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจานะความรักจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ นะครับ พระปางไสยญาตินะแล้วก็ไปถวายสังฆทานน้ำฉันน้ำใช้ให้กับพระสงฆ์ด้วยก็จะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับ วันนี้ได้ไพ่ นะฮะ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงโชคลาภนะครับ งานที่จะเข้ามาโปรเจกต์ที่จะเข้ามาเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้โชคลาภหรือเงินก้อนโตนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ ต้องออกกำลังกายบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะมีคนมาทุ่มเทมาเปย์ให้กับคุณนะครับคนที่มีคู่วันนี้คุณจะได้ของขวัญ ดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันนะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรนะครับอย่าลืมไปปิดทองทำบุญนะฮะถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ด้วยนะครับจะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่อืมนะครับ The Moon วันนี้กิจการงานของคุณนั้นให้ระวังนะครับความเครียดนะครับงานที่สะสางกันไม่ค่อยลงตัวการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ มักจะมีเรื่องติดขัดนะกับปัญหาการเงินนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของ ความเครียดนะครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาหรือปัญหาความยุ่งเหยิงในความรักนะคนที่มีคู่ระวังความคิดเยอะความหวาดระแวงการมโนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะครับและอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับเพื่อที่จะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะหกดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับต้อง อาหมั่นระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องวางแผนในการใช้จ่ายหน่อยนะครับนะการเงินจะดีขึ้นสุขภาพนะฮะวันนี้ออกกำลังกายกันนิดนึงนะครับบำรุงร่างกายกันหน่อยเนาะความรักคนโสดวันนี้นะฮะอ่าคนอาจจะแบบว่าเงาเงาแต่ว่าจะมีคนเข้ามานะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับอ่าแล้วก็นะ ไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับนะทำบุญเกี่ยวกับ การให้ชีวิตสัตว์ด้วยก็จะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นได้ไพ่สองดาบนะครับให้ระวังความขัดแย้งการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ระวังจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินความทะเลาะการขัดแย้งครับ สุขภาพนะครับให้ระวังนะครับการเจ็บป่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนอะไรประมาณนี้ ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับให้ระวังความขัดแย้งกับคนที่กำลังคุยอยู่คนที่มีคู่นะครับนะต้องเงียบๆหน่อยนะครับอย่าไปทะเลาะนะครับกับคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้จะเคลียร์ยากหน่อยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็ ดูแลนะครับทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีๆนะครับนะที่บูชาของคุณทุกที่เลยจะได้เสริมโชคลาภกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ใครชมขอให้มีแต่ความสุขความสำเร็จความร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ